โอ้พี่ปิ๊ดไปดีดอะไรมาครับนัดผมป่านี้แปดโมงเช้านะพี่ และผมเตรียมเสื้อผ้ามาเต็มไปหมดเลยเพียบ ต้องถาม เอ้ย เดียวเลยเดี นี่มันนัดป่านนี้พี่จะนัดทำไมป่านนี้แปดโมง
กี่โมงกี่โมงแล้วเนี่ย
แปดโมงไหมล่ะ
แปดบ้าแปดกว่าแล้วเนี่ย
โอ้พี่ไม่ตื่นไม่ไหวบ้าแล้วจะไปทำอะไรป่านนี้นี่ให้เตรียมเสื้อผ้ามาทำไมเนี่ย
บ่น วันนี้เราจะไปทำนากันครับ
ความฮาไปกันอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม โตหนักชิบหายไปก่อนไปก่อนอย่าให้เลี้ยวอะไรเราไอ้บ้า
ได้ วันนี้นะครับเราจะพาไปลุยแบบลูกทุ่งสุดๆเลยคือเราจะพาไปทำนา ไปทำนา
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำนาอะไรพี่
เอาก็ทำนาไงนาข้าวที่มึงกินน่ะ
ใจเย็น ใจเย็น นาของใครก่อนเอางี้ อ่า
ทำไมกูต้องบอกมึง
เราทำนาเป็นไหม
ไม่เป็นไงก็นี่ไงจะพาไปทำนา
ทำนาเป็นหรือเปล่า แล้วพี่จู่ๆไม่อารัมภบทไม่เขียนบทเขียนอะไรกันก่อนแล้วจะทำอะไรยังไงเป็น
ไอ้ป้อมยุคนี้นะทำคอนเทนต์น่ะมันต้องแบบคิดอะไรได้มันต้องทำเลยปึ้ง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 แต่มาอารัมภบทนาข้าวนะครับวิธีการทำไม่ต้องไม่ทันแดกเขาหรอก
แล้วแล้วเสื้อ แล้วเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องไม้
ก็นี่ไงบอกให้เตรียมมาแล้วไง มึงยังไม่เคยพร้อมเลยสักอย่างอ่ะ
พี่ทำนา
แล้วแล้วเวลาบอกเนี่ยมึง
ทำนามันหนักมากเลยนะเว้ย
ทำคอนเทนต์นะนะมึง
ทำนาแม่งพี่รู้ไหมมันร้อนมันอย่างงู้นอย่างนี้
เวลาทำคอนเทนต์ พอได้ได้ข้อมูลอะไรมันต้องทำเลยมึงต้อง active ไว้ตลอดเวลา
แล้วเราต้องติด แล้วเราต้องติดเราต้องติดต่อเจ้าของนาติดต่ออะไรก่อนเนี่ย
ไม่ไหวชิบหายเลยเว้ย
เนี่ย
พี่เถียงผมตลอดอะพี่อะ
โอ้มึงหัด alert หัดแบบ
เฮ้ย
ปังปึ้งปังไว้หน่อย
อืม
ถึงแล้วและนี่คือนาจังหวัดฉะเชิงเทราหูดู กว้างใหญ่เขียวชอุ่ม
เดี๋ยว เดี๋ยวนาใครพี่ปะโทนี่มันนาใครพาผมมาตั้งไกลเนี่ยฮะ
มึงจะบ้าแล้วมาทำนากูก็ต้องก็ต้องติดต่อเจ้าของเขาไว้แล้วแล้วเขาเป็นคนโทรมาชวนเอง
คุยยังคุยกับเขาเจ้าของยังเนี่ย คุยกับเขาหรือยังพี่
นี่ไงนี่ไงเจ้าของเขาเดินมาแล้วไงนี่ไงนี่ไง
อ้าวพี่สวัสดีครับ
หากูเองนี่ไง
พี่สวัสดี
โอ
เอ้าพี่แอนโอ้ยพี่แอน
้ เอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
นี่คือเจ้าของนาที่ผมจะมาทำนากับวันนี้เขาคือเปิดแมนนิดนึง
้ แอน
พี่แอน
พี่แอนของเราเอง
พี่แอนเป็นใครพี่แอนเป็นใครวะ
พี่แอนแหมทำจำไม่ได้แหมเป็นเทคเป็น
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ขอขอแนะนำนิดนึงครับพี่แอนคือ
เทคเนี่ย
technician ที่ทำกับ Bodyslam มาตั้งแต่อัลบั้มแรกเป็น
มันแรกเลย
เป็น technician คนแรกของผมเลยแล้วก็จนป่านนี้ก็ยังอยู่
เป็นพี่ใหญ่สุด
เออ
ป่านนี้ยังอยู่หมายถึงยังไงพี่ <laughs> คือยังไง
กูไม่มีที่ไป
แล้วโอ้โห หมายถึงรักกันสิมาท่ออ๋อนี่นาพี่แอนเลยเหรอพี่โอ้
อ๋อ ใช่ คือนานี่นาของพ่อ นี่คือของที่บ้าน
เฮ้ย
family ของ family อ่ะ
นี่คือของที่บ้านทั้งหมด
พี่รู้ว่าผมไม่ได้ออกต่างจังหวัดนานแล้วตอนนี้ผมรู้สึกถึงความแบบมันชุ่มปอดอะ
เออหายใจลึกเลยเนาะหายใจลึกเลย
มันแบบ คือแดดมันร้อนนะแต่ว่าไอ้ลมที่มันมาปะทะตัวเลยมันชุ่มมันเออชื่นใจอะ
ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ
นานี้
เออ
หว่านได้หนึ่งอาทิตย์
หวานแล้วใช่ไหม
วานแล้ว
นี่คือหว่านแล้วหนึ่งอาทิตย์
แล้วเมื่อไหร่ให้ป้อมมาไถ
นี่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวมึงไป
นี่ไอ้ป้อมมันขึ้นขึ้นหนอกแล้วเนี่ยขึ้นหนอก
เดี๋ยวมึงไปเดี๋ยว
เฮ้ยผม
แล้วเนี่ย
ไม่ใช่นั่นควายแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่คูโบต้าไอ้บ้าโถ่นี่ก็โดนหรอก
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้ลงนะมันยังให้ผมตื่นเต้นว่ะ
เออ เออเอาเอาเอา
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมจะ ได้สัมผัสนาจริงๆอ่ะ
ไถ ลง ไถนากันวันนี้เลยเหรอพี่เอางี้เลย
ใช่
เขาเรียกไถเหรอเนี้ย
ไถ
มาแล้วต้องไถเลย
ต้องไถเลยเหรอ
อืม
ผมแต่ผมไม่มีสักบาทเลยนะ
อ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่กูไม่ไถเงินมึง
เดี๋ยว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 ก่อนไถ
โอเค
มันใช้เวลานานใช่ไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่
โอเคงั้น
อืม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงผมขอเวลาก่อนพี่คุยกับป้อมไปก่อน
ไปไหนพี่ไปเตรียม
ได้
ห้องน้ำอยู่ไหน
นู่นมาทุกทีเลยมาทีไรขี้แตกทุกที
ทิ้งบอมทิ้งบอมทิ้งบอมประจำประจำขี้แตก
นู่นห้องน้ำอยู่นู่นมึงไปเลย
เดี๋ยวผมมา
ไปเลยไป
คุยกันไปก่อน
พี่แอน
ว่า
ไม่อยู่แล้ว
อืม
ทำงานกับพี่ปิ๊ดมาก็ยี่สิบปีแล้วพี่ วันนี้จัดหนักสักหน่อยจัดหนักสักหน่อย
อืม จะเอาไงกับมันดีอ่ะ
เอา เอาไงพาผมมาเนี่ยมาไถนาไม่บอกล่วงหน้าด้วยนะ
อืม
พี่จัดเต็มๆเลยให้เขาแบบไถเอาแบบเหนื่อยๆเอาแบบเต็มๆอ่ะ
มาดูซิว่ามันเล่นเบสมันยากขนาดไหนแล้วมันไถนาเนี่ยมันจะยากขนาดไหน
ต้องอย่างนั้นพี่
เอาให้แม่งจำหนับเลย
เอาจำหนับเลย
เออได้เลยเล่นแม่งจำหนับเลย
ไปจัดไปเดี๋ยวพี่ จัดไปเดี๋ยวผมบอก โดนแน่ๆวันนี้กูเอาหนักแน่ๆพี่ปิ๊ด
อะไรเมื่อกี้คุยอะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ
คุยอะไรกัน
ไม่มีอะไรนะพี่นะ
เออใช่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรพี่
แล้ว
ก็เตรียมตัว
มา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 เอาอย่างนี้ลุยกันเลยดีกว่าพี่
จับสมา
ป่ะ
ลุยอยากลุยแล้ว
เอ้ยไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ชุดมึงไม่ได้เลย นี่มึงจะไปเล่นคอนเสิร์ตเหรอ้
โอ ก็รู้แล้วช่วยทำนามันไม่ได้ชุดนี้
เออเออนี่มัน มันต้องขาสั้นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่มันต้องขาอย่างนี้
มันมีไม่มีปัญหา
อ่ะ
ผมเตรียมชุดมาเปลี่ยนแล้วดูหนึ่งสองสามนี่
เป็นไง
นี่ดู ดู
เฮ้ยมี
พร้อมพร้อมลุย
พร้อมยังพี่อย่างนี้สภาพเป็นไง
อ่ะผ่านถือว่าผ่านผ่านถือว่า
ผ่านไหมผ่านไหม
เฮ้ยแต่ผ้า
ผ่าน
โถไปลุงเลยเลยเฮ้ย
แต่ผ้าใบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยแต่ว่าผ้าใบผมไม่ผ่านผมลงเท้าเปล่าดีกว่านะพี่นะ
ได้เดี๋ยวไปถึงไป
อ่าได้แต่ว่าถือไปก่อน
มึงไม่เตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อ
ไม่เตรียม
พร้อมเลย
เท้าเปล่าได้
มาไม่มี
ป้อม
พี่ขอขอโทษจริงๆมันไม่มีไซ้ส์มันไม่มีไซส์บูทผมอ่ะ
โอ คือวันนี้ผมก็ไม่รู้วิธีทำนาอะไรเลย
เออ
เดี๋ยวต่อไปนี้พี่แอนต้องนำผม
ใช่
ได้
ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยมันเริ่มเป็นยังไง
เอาตั้งแต่แรกนะพี่นะ
เออ
อ่า
ไปพร้อมลุย
โอเค
เฮ้ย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 ไอ้นี่ก็จะลงอย่างเดียว
อ๋อ ขั้นตอนแรกคืออะไรพี่
เดี๋ยวเขาจะต้องย้ายรถจากบ้าน เพื่อไปนาอีกนาหนึ่งเนี่ยบอกให้เดินดีๆ
มันเดินไม่ถนัดอ่ะ
เออบอลตรงไร่ตรงนานะนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าชาวนาเขาเริ่มกันยังไง
ย้ายรถอะไรอ่ะ
คูโบต้าคูโบต้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันคือรถไถคูโบต้า
อ๋อ อันนี้คือเราจะไปเตรียมรถ
ใช่
โหดีว่ะผมจะได้ไม่เหนื่อยเออใช้ได้ใช้ได้
แต่มึงก็ต้องเหนื่อยเดี๋ยวมันมีวิธีเหนื่อยแน่จะเละเทะหน่อยนะ
ได้
เฮ้ยมันต้องลุยพี่
ดูมันเด็กดูมันลุยเลยนั่น
ต้องลุย
ไม่เป็นไรก็แค่ขี้เลน
เออ
ไม่ใช่ขี้คน
แล้วเคยโดนไหมขี้คนอ่ะ
จะเหลือแล้ว
เอ อขี่มาแล้วด้วยเมื่อกี้โถเสียดาย อ่ะ
นู่นรถ
โอ้คลาสสิกว่ะพี่
รถไถ
คือเราจะเราจะขับคันนี้เหรอ
เวสมูน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
ชิตโต้
เนี่ยเดี๋ยวเขาชาวนาก็ต้องย้ายรถไปเพราะนาอยู่ที่หนึ่ง
เอาละ
อ้าวไปเลยพี่มาลุยผมขึ้นก่อน
ไม่ไม่แล้วคือเราต้องเอาคันนี้ขึ้นนี้ป่ะ
ใช่ต้องเอาคันนี้ขึ้นขึ้น
ชิบหายแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
เขาเรียกสาลี่
สาลี่อ่าสาลี่
เออเขาเรียกสาลี่
นี่คือสาลี่
อ๋อที่สุพรรณเขาชอบกันนะนะ
ใช่
อันนั้นมันขนม
ไม่ใช่นะมันขนม
อ๋อ
โอ้โห
โอเคโอเคเอาพี่สาธิตเลย
ไป
นี่ไดเวอร์ของเราขอบคุณครับพี่
แล้วต้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชายพี่
นี
ครับ
่
พาไปเที่ยว
ครับเฮ้ยหมุนหมุน
เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอด
เนี่ยแจ็คมาเรียกผม
ไอ้ป้อมก็หลบพันดิวะ
กว้างเลยถ่ายกว้างเลยจะได้ถ่าย ดูวิธีเลี้ยวครับดูวิธีเลี้ยวครับเขาเลี้ยวยังไง
โอ้โห จึกจึก
เฮ้ย
แล้วคันเร่งมันอยู่ไหนพี่ตรงนี้เหรออ๋อเป็นเชือกดึงอ๋อ ว้าว
โอ้โห
ว้าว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  พอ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  โอเค
เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เป็นตีนเหมือนตีนตะขาบเนาะ
สุดยอด
มันมี อันนี้เขาเรียกว่า
ตีน
แตะ
อ๋อแต่
<laughs> นั่นไงแตะมันใช้สำหรับไต่ขึ้น
อ่า โอ้มีล็อกล้อ
คือผมเห็นวิธีการเลี้ยวอ่ะมันไม่ได้เลี้ยวแบบแฮนด์อ่ะทำไมมันต้องเหนียว
ใช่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 ต้องใช้เหนี่ยวเอาต้องใช้เหนี่ยวเอาไม่ได้
ทำไมมันต้องเหนียวงั้นอ่ะ เหรอ
นี่พี่เห็นรอยรอยโยกเหนียว
คือรถ ภาคกลาง
เออ
จะใช้เหนี่ยวจะ
ภาคกลางเหมือนรถบ้านพี่บ้านเดียว
จะเหวี่ยงเอา
บ้านภาคกลางทุย
อ๋อ
ปากกลางให้แบบนี้เหวี่ยงเอาอ่า
อ๋อเอาไปแล้วแล้วผมขึ้นคันไหนอ่ะ
แล้วผมยังไงอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรถไปเดี๋ยวมีรถตามไป
อ๋อ เอาไปเลยเลยเลยโอ้
อ๋
แถว
โห
อ
ออก
อันนี้แค่แค่ขั้นตอนแรกนะขึ้นรถ
แจ็ครอก่อนแจ็ค
เอาไปเลยไม่รอเลย
เนี่ยครับ ขั้นขั้นตอนแรกก็เหนื่อยแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอซาเล้งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่าย
ขั้นตอนแรกก็เหนื่อยแล้ว
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงนากันแล้วโอ้โห
เย้
นี่เดี๋ยวเราจะต้องทำไปถึงต้นมะพร้าวต้นนู้นเลยใช่ไหม
ว่าไม่ใช่โน่น
จะบ้าเลยไอ้ทิศ แค่นี้พอ
นาเราอยู่ตรงนู้นตรงนี้ที่เรายืนเนี่ยนาคนอื่นเขา
อ๋อ
เอ้า
เอา
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับ
เขาใช้วิธีการเขาเรียกพลิกหน้าดิน
พลิกหน้าดินก่อนอ๋อ
อ่าพลิกหน้าดินกลับหน้าดิน
อ่าฮะ
เอาจากข้างล่างมาไว้ข้างบน
เพื่ออะไรพี่
เพื่อเป็นการเอ่อ หมัก
สมมติ
พวกหญ้าต้นหญ้าต่างๆหมักต้นข้าวต่างๆ
ก็คือเหมือนกับว่าไอ้ข้าวเก่าๆที่เราเก็บมาแล้วเ
อ๋อ
ก็มันก็จะไปเป็นปุ๋ยอ่ามันก็จะไปเป็นปุ๋ย
ขาก็ต้องพลิก เป็นปุ๋ย
อ๋
ได้
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ย
ออ๋
ใช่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 
ธรรมชาติอ๋อนี่คือวิ
อ
ใช่
แล้วมันช่วยทำให้แบบดินนุ่มขึ้นมาในการปักอะ
ใช่ครับมันจะทำให้
มีส่วน
มีส่วนคือทำให้มันเป็นคล้ายๆเขาเรียกเลน
อืม เป็นเลนอ๋อโอเค
อ่า
โอเคพี่ไปลุยนี่คือรถไถที่เดี๋ยวเราจะไปลองไถกันจริงๆดูเลยอ่า
ใช่
ที่ต้องถ่ายตรงนี้เพราะว่าเสียงรถไถมันดังมากนะครับเดี๋ยวจะไปทดลองถ่ายดูจริงๆเลยตอนนี้ให้เขาอะไรนะ
เซ็ตเครื่องเซ็ตอะไรกันเรียบร้อย <laughs> เซ็ต
เซ็ตเครื่องเซ็ตเครื่อง sound check
เครื่อง จะเอาเช็ค ตุ้ยไม่ใช่เลนตี
sound check กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยจริงๆเลย
คนละคันเลยไหมพี่หรือว่าเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูก่อนดีกว่าไหม
ไม่ใช่มึง
ผมกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
มีอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเชือกคล้องป้อม
<laughs> อ่ะว้าไอ้บ้า
ไปครับไป
ไปไปไป โอ้ต้องนั่งตัวนี้อ๋อยืนอยู่ตรงนี้โอเค
เอาละฮะต่อไปนี้เป็นเวลาสำคัญของผมแล้วจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะลงนาด้วยเท้าเปล่าเอาไปลุย
ดูครับ
สัมผัสกันจริงๆลุย
โอ้โห
นุ่มๆโอ้โหนุ่มๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้ลมมากเลยอ่ะพี่นึกตามมาพี่นึกตามมา
พอ พอเขา
เฮ้ย
พอเขาแบบไอเนี่ยพี่กลับหน้ามันนุ่มเนาะ
โห feeling ดีมากครับ
ใช่ใช่ก็เนี่ยครับ
เออ
feeling แบบดีมากอ่ะ
ก็จะมีฟอง
เออแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้ มันไอ้ตัวนี้เหมือนมีดอ่ะ
อ๋อ
นี่เหมือนมีด
จัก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 อีกทีนึงอ่าโอเคโอเค
จับไปให้ดินมันแหลกแหลกแหลกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค พูดถึงแบบเออ feel good เว้ย
เฮ้ย
ปิดกับป้อมเป็นยังไงบ้าง
โอเคพี่ดินมันก็
ดินเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยนุ่มๆดีพี่
อะไรนะเมื่อกี้ถามอะไรนะ
พี่ถามว่าดินตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างไอ้เหี้ย
เออ นุ่มเท้านุ่มเท้าพี่
มันดูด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 
เออมันดูดอยู่มันดูดอยู่แต่
เลนมันจะดูดขาหน่อย
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ชินยังไม่ชิน
ถ้าคนไม่เคยเดิน อ่า
ไม่ชินหาศูนย์ถ่วงไม่ได้อยู่
ใช่ถ้าคนไม่เคยจะเป็นอย่างนี้
โอเค อ่าอ่าอ่าเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เป็นไงเริ่มนุ่มเท้าไหมนุ่มเท้าไหมใช่ใช่ครับ
เย็นเย็นพี่เย็นเย็น
อุ้ยแป๊บนึงนะขอผมเดินแถวนี้ก่อนนะ
โอ้ อ่า
ช้าๆ เออมันมันมีทั้งแบบตรงไหนที่มันแข็งมันก็จะรับเท้าเรา
อ่า อ่าอ่า
ใช่แต่ตรงไหนที่มันแบบ
ถ้าตรงไหนที่มันบุ๊บมันก็จะบุ๊บไปเลย
อ่ามันก็จะจมปุ๊บไปเลย
เออ
แล้วก็มันเป็นดินที่นิ่มมากอ่ะมันเป็นดินแบบ
ใช่ครับ ดินเหนียวไหมพี่ไม่เกี่ยวเอาดินเหนียวเนาะ
เหนียว อ่า
เหนียวทุกวันนี้ติดตีนกูเต็มเลยนะ
อืม <laughs> ไอ้ไม่ใช่นะหมายถึงว่ามันคือดินเหนียวเอาไว้ปั้น
อ๋อ
คือพื้นที่ภาคกลาง
เฮ้ยแล้ว
เออ
เนี่ยก็จะเป็นที่แบบประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะ
บางที่ก็จะเป็นที่ลุ่มเขาเรียกที่ลุ่มกับที่ดอนแต่แถวเนี้ยจะเป็นที่ดอน
อ่าฮะ อ่าฮะ
บ้านผมมาที่ดอน
น้ำจะไม่ค่อยท่วม
ดอนอะไรครับพี่
ดอนเมือง
อุ้ย
<laughs> เอาละ
เอาไปต่อไม่เป็นเลย
ไม่น่ามาตัดมุกตรงนี้เลย
เอาละ
เดี๋ยว
โอเค
ตอนนี้ผมกำลัง happy เฮ้ยผม happy จริงๆในการ
hap happy ดีๆ
ลุยใช่ไหม
สัมผัส
ระวังจมนะเฮ้ย
แต่ทำไมขาผมมันไปครึ่งนึงแล้วอะ
ไม่ใช่
เอาละพี่แอนผมอยากจะรู้ว่าทำไมต้องใช้รถ <laughs> ใจเย็นไอ้นี่ก็แย่งสิ
ดูกันดิ
ทำไมต้องใช้รถแบบว่าพลิกหน้าดินเขาใช้ เพื่ออะไรพี่แบบว่า
เอ่อมันคือเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวพี่นี่
อ่าฮะ
มันคือหญ้าพวกเนี้ยที่มันอยู่บนผิว
อ๋อ อ๋อ
พื้นดิน
อ๋ออ๋อ
เขาก็จะกลับให้มันไปอยู่ใต้ดิน
อ๋อ
แล้วก็เอาดิน ข้างล่างขึ้นมา
อีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะดินข้างล่างก็จะดีกว่าดินข้างบน
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเพราะดินมันจะไม่โดนแดดไม่โดนอะไร
อ๋อ คือให้เป็น feel feel แบบปุ๋ยธรรมชาติเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อ่าฮะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออเพราะฉะนั้นไอ้ดินดินที่เราเหยียบเนี่ยมันก็มีทั้งดินแล้วก็ฟางปนอยู่ด้วย
แล้วก็ ใช่ครับ
โอ
แต่
้
อืม
ผมสังเกตเห็นพี่ เขาแบบมาวัดว่ามันลึกมันตื้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม
ใช่เพราะที่แต่ละที่มันจะไม่เสมอกันไอ้ตัวผานที่เราเอาไว้และและและดินเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะต้องกินให้เสมอกัน
อ่าฮะ
บางที่ตรงไหนที่ดินมันสูงกว่า
เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยเรื่องกินดินกินอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ดินดินอย่างเดียวดิน
ไม่ใช่ ไอ้นี่ก็จะกินแต่ดินเลย
โอเคครับข้อที่สองหลังจากที่พลิกหน้าดินแล้วยังไงต่อ
ขั้นตอน อ่าขั้นตอนต่อไป
เขาก็ต้องมีลูกกลับเพื่อเอาไว้กลับดินสับให้มันละเอียด
อันนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดู
ใช่คือตัวนู้นอ่า
อ่า
นะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่า
ทำหน้าที่อะไรครับ
มันคือสับเหมือนมีด
ซอยอะซอยอะนะ
สับดินให้แหลกๆใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหมโอเคโอเค
คือไอ้ดินก้อนๆเนี่ยเราจะสับให้มันแหลกๆเพราะว่ามันจะได้ช่วยในการปรับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันจะเป็นก้อนใช่ครับใช่ ใช่
อ่าอ้าวรถมาแล้วหนีก่อน
เอางี้เราเดินไปด้วยคุยไปด้วยเดี๋ยวนะพี่
ได้อ่า
ใช่
ได้ feel
อ่าอ่าอ่า
หลังจากที่เราใช้ลูกกลับแล้วเราทำไงต่อ
ชวนเรา เออเออระวังเออเออเฮ้ยแต่ผมชอบความนุ่มของดิน
คือเขาก็จะมีลูกทุบเอาไว้ทุบดินให้ละเอียด
อ่า
ลูกทุบ
อ่าเขาเรียกลูกทุบ
ลูกทุบ
มันจะเป็นไม้ซี่
เดี๋ยวหยุดก่อนแล้วไงนะยังไงต่อ
อ๋อ
ๆแล้วก็จะใช้รถลากเหมือนกันเหมือนอย่างงู้นเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยเหมือนอย่างนี้เลย
อ่ะ จะอยู่
อ๋อ
จะหยุดก็
วิ่ง
เพื่อ
หยุด
อีกรอบหนึ่ง
เพื่อ
ตอนนี้สับดินให้ละเอียดเลย
ละเอียดกว่าเดิมอีก
อ่า
ละเอียดกว่าเดิมอีก
ตอนแรกงัดขึ้นมาแล้ว
ใช่
อ่า
ทำให้เป็นก้อนแล้วสับอีก
ใช่ ใช่
อ่า
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
ขั้นตอนมันมันเยอะมาก
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย
ยากพี่ผมบอกแล้วไงว่าจะทำนาถามกันก่อนทำกันเป็นไหมเนี่ยโธ่
ใช่ครับ ถึงบอก ใช่
เฮ้ยแต่แบบชอบเฮ้ยอยู่ดีฟ้าก็ล่มเว้ย
ใช
ใช่สบายเลยโอ
เป็น่ใจอ่ะ
อืมเดี๋ยวฝนก็จะตกเพราะถึงฤดูเขาแล้ว
้
อ๋อฤดูเขา
อ๋อ ดูเขาไม่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นปะโถจะอะไรอีกล่ะ
<laughs>
ขั้นตอนที่สี่ยังไงต่อ
สี่โอ้โหมีสี่ขั้นตอนเลย
เออเขาจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ดี
กระดานตานให้ดิน
อ่า
ปรับหน้าดินให้เสมอกัน
เฮ้ยตรงนี้ดี
อ่า
แล้วก็จะถึงขั้นตอนหว่าน
อ๋อหวานพาเลสเหรอพี่อืม
อืมหว่านเมล็ดลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอที่งงกระดานปรับหน้าดิน
เขาเรียกกระดานต่านดิน
ตานดิน
กระดานตาล
ต่านดินครับผม
ทำหน้าที่อะไรนะครับ
ปรับ
ให้มันเรียบๆเหรอพี่
ตรงไหนอ่าก็คือปาดดินให้มันเสมอกันจากที่ดินมันอาจจะอย่างนี้
อ่า
เราก็ปาดให้มัน
อ๋อ
เรียบไปอะไรอย่างนี้อ่า
อ๋อ อ๋อ
คือตอนแรกพองัดขึ้นมามันจะเป็นเนี่ยสันสันดอนดอนๆอย่างนี้
ใช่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 
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าไอ้สันสันดอนดอนเสร็จแล้วปลูกจุ่มข้าวไม่ใช่
ใช่ ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้
อ๋อ
ต้องตานดิน
ตานดินให้เรียบนะครับทุกคน
ใช่ครับใช่
โอ้
จนกว่าพื้นที่จะเสมอกัน
ครับ
แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายคือลากทางน้ำเพื่อเวลาหว่านข้าวเสร็จเขาต้องปล่อยน้ำออกเพื่อให้ดินแห้งทั้งหมด
เฮ้ย
เพื่อให้เมล็ดมัน
แล้วน้ำมาอยู่ไหนพี่
อะไรนะฮะ
น้ำมาอยู่ตรงไหนเนี่ย
น้ำจะมีทางออกของมันอยู่ใช่
อ๋อเขาดูดออกไปใช่ไหมฮะโอเคโอเค
ใช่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 
คือปลูกข้าวเนี่ยพอลงปั้มปั้มปั้มแล้วก็ต้องให้น้ำแห้ง
ใช่
อ๋อโอเค
จริงๆพื้นที่จะต้องแห้งหมดเพื่อให้เมล็ดข้าว
อ๋อ
มีรากแล้วรากมันจะวิ่งชอนชัยทำให้
อ๋
โอ
ข้าวโตขึ้น้มา
อ นี่น่าเหรอทำไมน้ำท่วมเขาถึงบอกข้าวเน่าข้าวเน่า
อย่างนี้นี่เอง เออ
เพราะว่าน้ำมันขัง
เอาฉะนั้น ใช่ชาวนาเขาถึงไม่ชอบเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมนาเออนาไงเออ
ใช่ ใช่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 
หลังจากที่เราปาดหน้าดินให้เรียบแล้วเรายังไงต่อครับ
เอ่อ หว่านเมล็ดข้าว หนึ่งวัน
อือหือ
เอาน้ำออกจากนาให้แห้ง
อ๋อให้แห้งด้วยครับพี่
ใช่
เดี๋ยวก่อน หว่านเมล็ดข้าวเสร็จเราก็ต้องเอาน้ำออก
ใช่ครับต้องเอาน้ำออกเพื่อให้เมล็ดข้าวมันพลิกหน่อ
อ๋อ อืม
จากที่มันคว่ำหน้าอยู่ปุ๊บมันจะพลิกหน่อโดยอัตโนมัติของมันเอง
อ๋อ
แล้วเราเดี๋ยวนี้เขาหว่านเหมือนเดิมไหมฝึกเนี้ย
ไม่ใช่ครับเขาใช้เครื่องหว่าน
เครื่องเลยเหรอ
ใช่ครับผม
แบบยังไงพี่แบบนึกภาพไม่ออกหมายถึงว่าปืนยิงเหรอปืนยิงอะไรอย่างนี้เหรอ
ขอขอลองได้ไหมไอ้เครื่องหว่านมันเป็นยังไง
เครื่องหว่านมันคือ
เขาไม่ให้กูลองหรอกกูรู้
เออทางนู้น
เดี๋ยวไปดูเขามี
เอาพี่อย่างนี้พี่พิษเอาไอ้รถคันนั้นให้รอดกันก่อนนะพวกเราอ่ะจะไป
เออใช่
เออใช่
หวานอะไรละโถ
ไม่ไม่ไม่คือมันต้องมีคนประคองไปด้วย
อ๋อ
แจ็คแจ็คแจ็คประคองไปแจ็คประคองไปด้วย แจ็คไม่รอดคันเร่ง เอาพิษต้องกดเอาพิษกดอย่าง
อ่า
ต้องยืนหรือต้องนั่งอ่ะ
นี้นะ พิษกดอย่างนี้ก่อนกดกด
ยืนก่อน
ค่อยเลี้ยงคันเร่งไป
เอาแล้วเอาแล้วแม่งจบโจรแน่ เอาแล้วเอาแล้ว ความฮามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม
อ่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่อาร์ขึ้นมาด้วยมา
พิษพิษอยู่นี่อ่ะพิษอยู่
เออ
อ่า
พิษ
โอ้โห
พี่พิษค่อยๆดึงนะพี่
หงายเลยนะน่ะ
เออค่อยๆเหนียวไกลค่อยๆเหนียวไกล ไปแล้ว
โอ้โหหุย ไอแรงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ดึงเลยพิษดึง โอเค ต้องปรับต้องปรับอะไรวะ เอาละครับท่านผู้ชม
เย้
เอ้ย เออเอา ต้องตัดสตาร์ทเครื่องใหม่
ไอ้ป้อมอ่ะ ดึง
โอ้โอ้ เออ
กูบอกแล้วช็อตแรกเนี่ย
โอเค ไอ้โต้หนักชิบหาย
ปล่อยไปปล่อยไปพี่เร่งเลย
เร่งคันเร่งคันเร่งคันเร่งต้องดึงอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องเก่ง
โอเค
อ่าปล่อยไป
ปล่อยไปยาวๆไหลๆเลี้ยว
เลี้ยวดิเลี้ยวเลี้ยวลองเลี้ยวดู
ไปก่อนไปก่อนได้
ไปก่อนไปก่อนอย่าให้เลี้ยวอะไรเราไอ้บ้า
เลี้ยวดิลองเลี้ยวดู
เอานะ
อ่ะ
ไปนะ
ไป
เบาๆหน่อยพี่อ่ะเข้าเกียร์ ดีๆ เออเร่งเครื่อง สุดยอด เฮ้ยอย่าช้าช้าช้า เลี้ยวทางไหนเลี้ยวทางไหน
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน อย่าคันเร่ง โอเค ผมมาเลี้ยวให้ผมเลี้ยวให้ คันเร่งคันเร่งไว้คันเร่งไว้ ลื่นไอ้เหี้ย เฮ้ย ตีของโอ้โหเราไม่มีแรงนะพี่นะ
ไม่ธรรมดาใช้แรงกดแล้วมันจะ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
เฮ้ย ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอไอ้สัส
โอ้ ใช้แรงเยอะมากครับ พี่พี่ชาวนาแข็งแรงกันมากครับ
พี่แจ๊คขอบคุณมาก
ไป
ครั้งเดียวพอ
พี่อันวันนี้ขอบคุณมากเลยอ่ะ
ได้เลยครับยินดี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 
ขอบคุณพี่แอนพี่ พี่ใหญ่ในวงการพี่ใหญ่ในวงการ
วันนี้ที่ปิ๊ดมาเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
โอ้โห
น้ำจิ้มเลยนะ
วิธีการทำนาเขามันจะต้องทำประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าจะหว่านเมล็ดข้าวลงไป เพราะฉะนั้นนี่คือซอฟต์ๆมาก
เชื่อผมเชื่อเลยว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาเพราะว่านี่แค่วันเดียวไถยังไม่ถึงครึ่งนาเลยอะ
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะถ้ายิ่งนาเยอะก็จะใช้เวลาเยอะขึ้น
โอ้
อือหืออันนี้คือแค่แปลงเดียวเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเขาไถกัน ถ้าสองคันมันก็จะไวคันเดียวมันจะช้ามาก อืม
แล้วถ้าสามคันน่ะ
สามคันก็จะเดี๋ยวเกา
ชนกันตายเลย ก็ไม่ใช่
เกาหลายๆทีเกาหลายๆที
กำลังจะเล่นเลยแย่งเลยแล้วอุ้ยแต่ขอบคุณมากเป็น
ขอบคุณมาก
ได้
ประสบการณ์
พี่
เลยได้เลยครับ
ชีวิตมากเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอ่ะผมอยากมาอีกนะมาเกี่ยวอ่ะ
ได้เลย
อ๋อ
ถึงเวลาเกี่ยว เราจะใช้เวลาระยะเวลาสามเดือน
อ๋อครับ
ข้าวจะมีระยะเวลาสามเดือน
เกี่ยวข้าวใช้เวลาสามเดือนเลยเหรอ
สามเดือน
ทุยไม่ใช่ครับ
หมายถึงรอสามเดือนนะโถธนดล
วันอ้าว คือหลังจากหว่านเสร็จคือข้าวจะมีอายุการเก็บเกี่ยวตั้งแต่หว่านเมล็ดลงไปเก้าสิบวันร้อยวันแล้วแต่ครับ
เออ ครับ ครับ
นะถ้ามีโอกาสผมขอมาลุยเกี่ยวข้าวสักทีนะพี่นะวันนี้ขอบคุณมากพี่
ได้เลยได้เลยครับยินดียินดี ได้เลยครับ
ขอบคุณไหวป่ะพี่ไหวป่ะพี่โอ้โหลึก
มึงเอาไหว
ไหวป่ะโอ้โห
<laughs> ไม่เหนื่อย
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 ชัวร์ชัวร์นะชัวร์นะชัวร์นะ
ชัวร์ แต่ตอนนี้หิวข้าวมาก
หิวข้าวเหรอ
โคตรหิวเลยอ่ะ
เฮ้ยผมรู้ร้านหนึ่งอยู่ที่นี่ฮ่าพี่แอนเคยบอกมา
มึงรู้ มึงรู้ได้ไง
ผมเคยมาที่นี่กับพวกเทคนิเชียนเมื่อก่อน่
โธ แล้วก็ไปบอกกูว่าเคยมา
เฮ้ยมีร้าน มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยร้านหนึ่งผมพาไปถูกระเบียบปิ๊ดแน่นอน
อร่อย แน่ใจว่าอร่อยนะ
ให้ดาวพี่ต้องให้ดาวพี่ต้อง
ตอนนี้กูหิวระดับแดกควายได้ทั้งตัวเลยแล้วนะ
เออไม่มีควายให้กินไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านตาเชงนะไป
ถ้าไม่อร่อยนะโดนนะ
ผมเอาหัวพี่แอนเป็นประกันถ้าไม่อร่อยถีบหน้าพี่แอนได้
เอาไปอร่อยถูกระเบียบปิดวันนี้ให้ป้อมนำเลยแต่ตอนเนี้ย
ยังไง
ดึงกูขึ้นไปด้วย
อ๋อจมจมจม โอเค
ไป โถถึงยังเนี่ยหิวแล้วเนี่ยถึงยังเนี่ยหิว
ถึงแล้วนี่ไงนี่แหละร้าน
ไหนเล่ามีแต่ร้านทองเนี่ย
ไม่ใช่พี่ร้านที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวตาเชง
เอ้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือในตำนานนะพี่แต่ผมวงเล็บหน่อยนะก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่น้ำข้นนะเพราะตาเชงเคยพายเรือนี่เราก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแกพายเรือขาย
แล้ว อ๋อ
อ่า
นี่คือร้านอร่อยถูกระเบียบปิด
ผมหวังว่าอย่างนั้นต้องพี่ต้องให้คะแนนนะ
ที่ ที่ป้อมจะพาผมมาลอง
ถูกต้องครับ
เทส
ลองเทส
โอ้
เอาดิวันนี้ผมแก้มือผมแก้มือ
เอามามามา ดูถือว่าจะอร่อยถูกระเบียบ อีปิดหรือเปล่ากับ
เตี๋ยวเรือตาเช
ก๋วยเตี๋ยวตาเช ง ไปลุย
ง
สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้ขออนุญาตมาลองมาลุยกับก๋วยเตี๋ยว ตาเชงนะครับเห็นเขาบอกว่า ขายดีมากแล้วก็อร่อยมากในเมืองณเมืองฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเอ้
โอ้โห วันนี้พี่มีเมนูอะไรแนะนำผมไหมครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำหมูน้ำตกน้ำใสแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ
โอ้โหงั้นผมขอเด็ดๆของร้านมาเลยครับเอาแบบพิเศษพิเศษเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมรอชิมนะครับผม
อ่ามา รับรองไม่ผิดหวัง ชิบชิบ
งั้นผมขอโห ขอบอกแค่กลิ่น แค่ texture ที่เห็นไม่ว่าจะเป็นเส้น
อืม
แค่นี้คือถูกระเบียบเอาไปแล้วผ่านไปแล้วสี่ดาว
โอ้โหอ้าวต้องชิมก่อนพี่ บทสรุป
คุณไม่ต้องชิมหรอกผมให้ห้าดาวเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
จบเลยฮะลิ้นแตะรู้เลยครับเอาไปเลยฮะ สิบคะแนนเต็มห้าดาว
วู้ฮู้ เป็นไงพี่
ยิ่งกว่าถูกระเบียบ
สุดยอดผมบอกให้ร้านเนี่ย
เคยมากินเหรอ
เคยมากินกับเพื่อนๆตอนนั้นผมทำงานกับพี่เลยนะ
อ๋อเหรอ
น่าจะมาคอนเสิร์ตที่แปดริ้วนี่แหละแล้วก็แบบจัดเลยร้านนี้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันแนะนำมาพี่แอนก็แนะนำมา
ผมบอกเลยนะถ้าเกิด ใกล้บ้านผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นแบบนี้อยู่ที่บ้านนะ
อ่าฮะ
ผมกินทุกวัน
ใช่เพราะถูกระเบียบพี่ปิ๊ดต้องสั่งได้ทุกวันและราคาแม่งจับต้องได้พี่
ผมกินทุกวันเลย คือแบบ perfect ครับ perfect ต้องมาลองครับก๋วยเตี๋ยวตาเช้ง
โอ้โห
ตอนนี้ ขอกินก่อนละไม่ไหวหิวมาก
ขอกินก่อนขอกินก่อนนี่เมนูเนี่ยเป็นไงเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
อ่ะป้อมพูดไปพูดไป
ราคาเนี่ยนะ ไม่เกินหกสิบบาทครับสามสิบบาทถึงหกสิบบาทนะโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวแห้ง ผม recommend เลยนะถ้ามาที่นี่ต้องกินเส้นหมี่เหลืองแบน
นะ ต้มยำแห้ง
ต้มยำแห้งอ่านี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ น้ำขี้ขุก
น้ำขลุกขลิกตุ้ยเอากินแล้วครับ
อ๋อ ไม่ไหวแล้วกินก่อน
อ๋อเต็มปอด อากาศเป็นไงพี่
แหมกูแล้วต้องถามมึงเป็นยังไงเป็นไงที่กูพามาวันนี้
<laughs> ดีมาก ขอบพระแคมพระคุณมากๆเลยจริงๆ
ตอนนี้คือแบบผมชุ่มไปด้วยแบบธรรมชาติมากอ่ะ
คือตอนแรกจำได้ไหมผมง่วงมากตอนนี้แบบ
สดชื่นเลยดูดอะไรเข้าไป
สว่างสดชื่นเลย <laughs> ไม่ใช่อากาศที่นี่แหละ
ไม่ใช่ บ่อยครั้งนะครับตรงวันนี้เรามาพามาทำนาที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็
อือหือ
ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือกลางนาเลย
ถูกต้องครับ
กลางนาเลยครับ
โห
แล้วเราก็ได้มีโอกาสไถรถคือคือรถไถอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือรถไถขึ้นเลยโหกว่า
สุดยอด
กว่าจะได้รู้วิธีนะพี่แม่งชาวนาเหนื่อยมากเหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาแต่ว่าบอกได้เลยว่าเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ครับ ทำไมอะพี่ไม่มาอีกเหรอ
มึง มึงจะมีโอกาสได้มาอีกเหรอวะ
เออเดี๋ยวมาก็เนี่ยเต็มเต็มแล้วข้าวก็เต็ม
ไม่ก็ด้วยงานในอนาคตที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ลงนาอีกเมื่อไหร่นะ
ใช่เป็นโอกาสพิเศษขอบคุณ
เออ
ขอบคุณพี่ปิ๊ดขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่ด้วยนะครับผม
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามทุก อี พี กด Subscribe กดไลค์กดทุกช่องทางที่พี่กระป้อมลงด้วยนะ
ใช่ ครับรักชาวนาเยอะๆนะครับ
รักชาวนาด้วยครับขอบคุณมากไปแล้ว